พิกุลให้โชค4วันเกิด วาจาเรียกเงิน เรียกทรัพย์ ยิ่งพูดยิ่งรวย เงินทองยิ่งมา 1. สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ ดวงการงาน ไฟจุดติด ชีวิตเริ่มมองเห็นแสงสว่าง คุณจึงมีคนเข้ามาคอย support เส้นทางชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จ แถมมีโอกาสได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ รายได้เข้ามามากกว่าหนึ่งช่องทางอีกด้วย เป็นการทำงานพิเศษ และมีเงินจากความเสน่หา หรือความเอ็นดู ถือว่าเป็นโชคลาภเงินทองเลยทีเดียว 2. สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร วาจาศักดิ์สิทธิ์ พูดสิ่งใดได้สิ่งนั้น คิดหวังสิ่งใดจะสมหวังดังปรารถนา ขอให้คุณตั้งมั่นทำความดีเข้าไว้ สิ่งใดๆที่คุณเคยติดขัด หลังจากนี้จะหลุดพ้นมาได้ การเงินดีขึ้นทันตาเห็น การร่วมหุ้นหรือการลงทุนอะไรไป จะได้รับผลตอบแทนที่ดี มีกำไรเทน้ำเทท่า ชีวิตจะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น 3. สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ งานโดดเด่นเป็นพิเศษ มือจะขึ้น งานจะลุล่วงไปได้ด้วยดี แต่อาจจะต้องระมัดระวังงานล่าช้า เกิดขึ้นจากความผิดพลาด หรือความใจเร็วของคุณได้ ส่วนการเงินนั้นโดดเด่นเป็นพิเศษ มีเกณฑ์รับทรัพย์เหนาะๆจากงานขายไอเดีย จินตนาการ หรือความคิดสร้างสรรค์ จะมีเงินให้ใช้จ่ายอย่างสบายใจได้เลย สุดท้ายนี้ท่านที่เกิดในวันเสาร์ คนวันนี้อยากได้อะไรก็ต้องได้ เงินทองมากล้นจะมากองอยู่ตรงหน้า พูดอะไรไป รับรองเลยว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์ ขอให้พูดดีคิดดีเข้าไว้ สิ่งดีๆจะได้ตามมา หากเคยเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน หลังจากนี้จะสุขสบายแล้ว มีรายได้เข้ามาหลากหลายช่องทาง มีโอกาสร่ำรวยจากการทำมาค้าขายอีกด้วย อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ